นะครับวันนี้ พระราชสบดีที่ 29 สิงหาคม 2567 ทีมตอบโต้ภัยพิบัติของมูลนิธิร่วมกตัญญูนะครับก็วันนี้มาที่ ตำบลคลองยาง อำเภอสวรรคโลกจังหวัดสุโขทัย นะครับก็น้ำลดลงไปเยอะแล้วนะครับแต่ว่าชาวบ้านยังมีพื้นที่หรือชาวบ้านยังคงแช่น้ำอยู่ แล้วก็วันนี้มีฝนตกลงมาด้วยนะครับ ก็เดี๋ยว นะครับต้องเดี๋ยวให้คนไทยทุกคนส่งกำลังใจมาร่วมกับพวกเราด้วยนะครับ เรายังคงเป็นตัวแทนคนไทยนะทำหน้าที่ส่งกำลังใจและ สิ่งของความช่วยเหลือเข้าไป ให้ถึงบ้านผู้ประสบภัย แต่อย่างนี้แกะยาก
มันอ้วนธรรมชาติ
ใช่ปล่อยให้เขาให้ชาวบ้านไม่กินเราไม่ปลดนะฮะ ถ้าเป็นวันพระเราจะปลด
ปล่อย
ถ้าเป็นวันพระนี่พี่
นี่
โอ้โหหลายโอ้โหนี่สองตัวเลย
กระบอก ไม่ใช่กระบอกกระสูบ ไม่ใช่
ปลด
ปรากฏ
กดหนึ่งแล้วก็กระบอก
ขยงนี่กระบอก
ไม่ใช่กระบอก
อะไรพี่
กระบอกอะไรน้ำจืด
อันนี้ปลาอะไร
อันนี้น่าจะเป็นลักษณะเหมือนพวกปลา
ขาว ปลาสร้อยเหรอ
โอ้เยอะนะเนี่ย ถ้ามาแกะไปเนี่ยหม้อแล้วเพราะว่า
เดี๋ยวได้เลยแกงส้มได้เลย
เพราะว่าต้องยกมาเป็น10 กว่าตัวแล้ว อ้าวเจ้าของ
ตัวเนี่ยปลาขยง
เจ้าของค่ายมาเลยนะครับ
ปรากฏ
เจ้าของค่ายมาเลยนะครับเนี่ยมีหลายตัวมากเลย
เดี๋ยวปลามันจะ
นี่กดน้ำจืด
นะครับมาแกะไปเลยนะครับ
นี่ขยงเนี่ยนะถ้าเอานี่นะถ้าพี่เอาไปแบบเขาเรียกผัดพริกอ่ะทอดแล้ว
กดได้ต้องปากหักเงี้ยงทิ้งนะครับ
อร่อยมาก
ให้ชาวบ้านเขาไปกินเลย
โอ้ยผัดเผ็ด
สดเลย
ผัดขี้หนูสดเลยใช่ไหม
ตอนนี้มีคนอยู่ว่าเอา
ผ่านครับผ่านครับทีมสเกาไปข้างหน้าแล้วครับ
นี่
ไปแล้วล้อไปแล้วเขาล้อมาแล้ว
นี่เลาะคลองมา ตรงนี้ก็ถือว่าก่อนหน้านี้นี่น้ำลดลงไปไม่งั้นมิดหัวนะตรงเนี้ย
ตรงไหน
เนี่ยตรงเนี้ยที่เรายืนอยู่เพราะว่าตรงนี้มัน
นู่นระดับใต้บ้าน
เนี่ยมิดหัว
ระดับเดิมคือมิดหัวเราเลย
มิดหัว
เสาดูเสานู่นลอย
ยังไม่ถึงเสานี้ได้ไง
แต่ต้นนะลายที่กันได้
ขอให้หวยกินกันนะอุ้ย
โอ้โหบวบเขานะ
นี่ลำไย
ลำไย
อันไหนพี่
ลำไย
นี่เหรอทำไมใบมันเป็นไง
เราเห็นสภาพบ้านเราเป็นอย่างไรความรู้สึกเรามันเป็นยังไงบ้าง
อยู่ที่ไหนของต้นเนี่ย
ปีนี้ถือว่าท่วมหนักสุดเลยไหมคะ
หนักกว่าปีที่แล้ว ตอนแรกก็ว่าจะยังไม่ออกมาแต่มันไม่ไหว ตอนแรกคือมันแรงมากเหมือนน้ำป่าเลยตอนนี้มาแล้วเป็น ต้องดึงเชือกออกมา
เพิ่งเข้ามาบ้านหรือเปล่า
เข้ามาทุกวันมาข้าวให้ไก่อยู่บนหลังคา
อ๋อ
แล้วพริกคืนนี้จะนอนไหนเนี่ย ข้างนอก
ออกไปนอนข้างนอก
ดีแล้วล่ะอย่านอนในบ้านเลยเพราะคงนอนไม่ได้หรอกนะ
ที่บ้านชั้นเดียว
ก็คือตกลงเป็นพี่น้องกันนะ
ครับผม คนไทยส่งกำลังใจให้นะครับสู้ไปด้วยกันนะสู้ไปด้วยกันนะครับ สู้ไปด้วยกันนะทุกคน ให้น้ำลดไวๆครับ
ออกไม่ทัน
ผู้คนให้รอดภัย ขอบคุณพี่น้องและพ้องเพื่อน ท่านก็เหมือนหนึ่งกำลังใจ ต้องขึ้นเนินแล้วเดินใช่ไหมที่ยิ่งใหญ่กว่าไอรอนแมน เป็นฮีโร่หนึ่งเดียวของไทย ที่ยิ่งใหญ่กว่าไอรอนแมน ส่งกำลังใจนะครับอันนี้เป็นที่ ตำบลคลองยาง อำเภอสวรรคโลกจังหวัดสุโขทัยนะครับวันนี้พฤหัสบดีที่ 29 สิงหาคม 2567 ทีมตอบโต้ภัยพิบัติของมูลนิธิร่วมกตัญญูนะครับนำโดยพี่บิณฑ์ บรรลือฤทธิ์ นำ กำลังใจนะครับจากคนไทยทั้งชาตินะครับสิ่งของ แล้วก็ ความช่วยเหลือนะครับมามอบให้ถึงบ้านเลย นะครับก็ ขอให้ น้ำลดลงมากกว่านี้นะนี่น้ำลดลงไปเยอะแล้วนะครับ แต่ยังเห็นความเดือดร้อนของ ประชาชนที่ยังคงต้อง นะครับยังคงต้อง แช่น้ำอยู่ นะครับอันนี้ที่ คลองยางนะอำเภอสวรรคโลกจังหวัดสุโขทัย คุณตาจับปลาได้บอกเอาไปเนี่ยเอาไปทำไอ้นี่กินอร่อยนะ เอาตะกร้าเอากระมังมาบอกว่าเขาจับได้อีกเดี๋ยวจับได้อีกเอาไปทำกับข้าวเอาไปนี่จะเอาปลาให้พี่บินให้ได้เลยนะครับ ซึ่งดูเลยนะ
เดี๋ยวผมลงไปผมก็ได้อีก
เดี๋ยวผมลงไปผมก็ได้อีกเขาบอก เอาไปเลยเดี๋ยวลงไปผมก็ได้อีกเนี่ยเขาให้ดูดิ เขาได้ทุกวันเขาบอก พี่บินจะไม่เอาบอก พี่บินจะไม่เอาบอกเอาไปขยันขยอให้เอาไปเดี๋ยวลงไปผมก็ได้อีกพี่บินบอกเอาไว้ทำกับข้าวเขาบอกว่าเอาไป เดี๋ยวผมก็ได้อีก <laughs> คุยด้วยนะอ่ะ สู้ๆไปด้วยกันนะครับคนไทยทุกคนส่งกำลังใจมาให้นะ สู้ไปด้วยกันให้น้ำลดเร็วๆนะครับ ผู้ใหญ่
เอาเล็กเรือออก
นี่เดินได้สบาย อะไรนะลูก
ต้องแกงหน่อไม้เปรี้ยว
คุณจะถามคาราคาซังทำไมล่ะครับผมนายสมัครสุนทรเวชผมตายไปแล้วล่ะครับ ผมตายผมก็มาได้ตอนนี้ผมอยู่ดาวดึงส์ครับ
ครับ
ดาวดึงส์ของเรานั้นมีน้ำท่วมเหมือนกันแต่เท่าว่า เรายังขาดผู้สื่อข่าวที่จะไปทำข่าวอยู่ที่นั่น
ผมยังไม่พร้อมครับ
คุณต้นปากกา
คุณสมัครอย่ามาชวนผมนะครับผมยังไม่พร้อมครับ
บอกว่าจะเข้ามารอบสองก็จะมีพัดลมหม้อหุงข้าว
ครับ
ที่เขาจำเป็นนี่นะครับเอามาให้ทุกครัวเรือน นะครับคุณผู้ชมครับแล้วก็พี่น้องประชาชนที่โดนน้ำท่วมลอยคอออกไปนอนนอกบ้านแล้วก็ ไปนอนข้างถนนแล้วก็กลางวันก็ออกมาดูของที่บ้าน น้ำก็ยังขังอยู่เกิดความโศกเศร้าสลดใจแล้วก็
ผมเห็นบางบ้านนี่เขาเปิดประตูไว้นี่ทำไมเขาถึงเปิดประตูแล้วน้ำมันเข้าไปข้างในได้ยังไง
คือเราเข้าจะขังปลาไว้ข้างในนะครับเพราะว่าปลามันก็ โดนไม้พายนะครับผมว่ายุติข่าวดีกว่าครับคุณต้องประการคุณหาเรื่องให้ผมจริงๆผมต้องเจอกับคุณอีกแน่นอนนะครับมึงไปที่ไหนก็ไป
ท่านนายก
ป่าไปไหนบ้าง
ท่านนายก
โอเคครับเดี๋ยวเอากลับข้างนอกแล้วปลาอยู่นี่นะ เดี๋ยวเอาปลานู่น เรือผมอยู่นี่แล้ว เราไปรถ ลงได้เลยนะครับ
นี่ร่องรอยนะครับ ร่องรอยของ ความเสียหายของน้ำที่มาแล้วทิ้งเอาไว้ให้นะครับ ที่ ตำบลคลองยางนะครับ ตำบลคลองยางอำเภอสวรรคโลกจังหวัด สุโขทัย วันนี้พฤหัสบดีที่ 29 สิงหาคม 2567 นะครับน้ำลดลงไปมากเลยนะครับ แต่ก็ยังเนี่ยทิ้งร่องรอย ความเสียหายเอาไว้นะครับ ก็ต่อจากนี้เดี๋ยวชาวบ้านก็จะช่วยกัน ฟื้นฟูนะครับเป็นช่วงของการ ฟื้นฟูหลังน้ำลดนะครับก็ส่งกำลังใจนะครับคนไทยทุกคนส่งกำลังใจให้ ขอให้ทุกคนปลอดภัยนะครับและก็ทุกพื้นที่ แต่ว่าถึงแม้น้ำจะลดลงไปเยอะแล้วนะครับ แต่บ้านเรือนของราษฎรก็ยังคง แช่น้ำอยู่นะครับ ยังคง อยู่ในลักษณะที่จมน้ำอยู่ ตอนนี้นะครับ ทีมตอบโต้ภัยพิบัติ มูลนิธิร่วมกตัญญูที่นำโดยพี่บิณฑ์ บรรลือฤทธิ์เนี่ยเข้ามาที่หมู่นี้นะครับ ทั้งหมู่ก็คือเราลุยเข้าไปเอาทั้งรถยกสูงและก็เรือนะครับบรรทุกสิ่งของ นะครับ ลุยเข้าไป ช่วยก็ครบทุกหลังนะในหมู่นี้เลยนะครับที่ตำบลคลองยางอำเภอ สวรรคโลกจังหวัดสุโขทัยวันนี้พฤหัสบดีที่ 29 สิงหาคม ก็ตอนนี้กำลังจะเดินทางออกนะครับ ตอนนี้กำลังเอาเรือขึ้น เทรลเลอร์รถยกสูงนะครับ เพื่อจะออกไปข้างนอก เพื่อจะไปในพื้นที่ถัดไปนะครับ เป็นหมู่ถัดไป ยังอยู่กันที่ คลองยางนะครับ สวรรคโลก สุโขทัยครับ ส่งกำลังใจให้กันนะ เย็นวันพฤหัสบดีที่ 29 สิงหาคม 2567 ทีมตอบโต้ภัยพิบัติของมูลนิธิร่วมกตัญญูนะครับ ที่นำโดยพี่ บิณฑ์ บรรลือฤทธิ์นะครับ ก็นำทีมตอบโต้ภัยพิบัติ ของมูลนิธิร่วมกตัญญูตอนนี้เรามาอยู่ที่บ้านหนองตะเข้นะครับ หมู่ 5 ตำบลคลองยางอำเภอสวรรคโลก จังหวัดสุโขทัย นะครับก็เนี่ย วันนี้ก็เป็นตัวแทนคนไทยนะครับ พี่บิณฑ์ก็ยังคงนำทีมของ มูลนิธิร่วมกตัญญูนะครับ เป็นตัวแทนของคนไทย นำหัวใจนำกำลังใจนะครับ และก็สิ่งของมามอบให้กับ ประชาชนที่ประสบ อุทกภัย ก็ขอให้ทุกคน ปลอดภัยนะ ขอให้ทุกคนโชคดี คนไทยทุกคนส่งกำลังใจให้นะครับ
ถึงแล้วนะครับสำหรับพี่น้องที่โอนเข้ามาช่วยพี่บิณฑ์ บรรลือฤทธิ์นะครับคนละ 1,000แน่นอนได้เที่ยวชน ได้นะครับได้ของยังชีพนะครับแต่มากแต่น้อยไม่เป็นไร
ยังไหวไหม
น้ำดื่มมีเยอะไม่เป็นไรจะเอาไว้ก่อนตุนไว้
ไปค่อยๆไปนะ ค่อยๆไปนะครับ โชคดีนะครับทุกคน คนไทยทุกคนส่งกำลังใจให้นะ คนไทยทุกคนส่งกำลังใจให้นะครับ ไอ้น้ำลดเร็วๆนะครับ คนไทยทุกคนส่งกำลังใจให้นะครับ อำเภอสวรรคโลก จังหวัดสุโขทัย
อุปกรณ์ยานพาหนะแจ้งว4เขตคลองเตย บนคร1701